มาต่อกัน EP 3 นะครับผมสำหรับ Moon Knight นะครับผมฉากเนี่ยได้เริ่มขึ้นมาที่นางเอกเนี่ยก็กำลังปลอมแปลงพาสปอร์ตของตัวเองเพื่อที่จะไปกรุงไคโรอยู่นะครับผมและฉากเนี่ยก็ได้ตัดมาที่แฮโรที่เขากำลังใช้สคารับในการตามหาสุสานของอามิดกันอยู่นั่นเอง และเขาก็ได้พบว่าอามิด ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินแห่งนี้ เขาก็ได้รีบไปบอกคณะสำรวจของเขาบอกว่าเขาได้พบแล้ว และฉากก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังวิ่งหาข้อมูลเกี่ยวกับแฮโรอยู่ และเขาก็ได้พบกับลูกน้องของแฮโร เขาพยายามเค้นให้ลูกน้องของแฮโรพูด จากนั้นก็ได้มีการต่อสู้เกิดขึ้น อยู่ๆสตีเวนก็ได้พูดกับมาร์กว่าพอเถอะมาร์กหยุดเถอะ หลังจากนั้นเขาก็สลับตัวกัน และมาร์กก็ได้กลับมาคุมอีกครั้ง เขางงว่าเขามาอยู่ในรถแท็กซี่ได้ยังไง และเขาก็ได้บอกให้แท็กซี่จอดเพื่อจะไปตามล่าลูกน้องของแฮโรอีกครั้ง เขาได้วิ่งตามล่าลูกน้องของแฮโรเข้าไปในตลาด วิ่งแล้ววิ่งอีก จนเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้ง พอมาร์กได้กลับมาคุมร่าง เขาก็งงว่าสตีเวนนายฆ่าพวกนี้อย่างนั้นเหรอ สตีเวนก็บอกเปล่าฉันไม่ได้ทำ และเขาก็ได้พบกับเด็กน้อยที่เป็นลูกน้องของแฮโร เขาพยายามบังคับให้เด็กน้อยคนนั้นพูด โดยพาเด็กน้อยคนนั้นไปยืนที่หน้าผา หลังจากนั้นเด็กคนนั้นก็ได้สละชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะไม่บอกสถานที่ที่แฮโรอยู่นั่นเอง และคอนชูก็บอกว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะตามหาแฮโรได้ แต่วิธีนี้ค่อนข้างเสี่ยงเพราะจะทำให้เทพองค์อื่นกริ้วได้ โดยจะเป็นการเรียกรวมตัวประชุมของเทพทั้งหมดที่กระจายอยู่ทั่วโลก และประตูมิติจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ ตามที่อวตารของเทพองค์นั้นอยู่ และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในวิหารของเทพที่จะนัดประชุมกันหากมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น ซึ่งมีเทพที่มาประชุมดังนี้ ฮอรัส ไอซิส เฮฟนุต โอซิริส และแฮทอร์ พวกเขาก็ได้ถามว่ามีเรื่องอะไรคอนชูถึงได้เรียกมาประชุม คอนชูก็บอกว่าขอให้ลงโทษอาร์เธอร์แฮโรโทษฐานสมคบคิดปลดปล่อยอามิด หลังจากนั้นเทพก็ได้เบิกตัวพยาน ซึ่งก็คืออาร์เธอร์แฮโรขึ้นมาแก้ต่าง อาร์เธอร์แฮโรก็ได้โกหกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย และเขาก็ได้บอกว่าคอนชูมีความคิดที่ไม่คงที่และวุ่นวาย และตัวอวตารของคอนชูนั้นก็มีบุคลิก2บุคลิก หรืออาจจะหลายบุคลิก เขาก็เลยบอกว่าคอนชูต่างหากที่เป็นภัยต่อเทพทั้งหมด หลังจากนั้นเทพก็ได้ขอคุยกับ มาร์ค สเปกเตอร์และได้ถามว่าเขา ป่วยจริงหรือไม่ มาร์คก็ได้บอกว่าจริง แต่ มันก็ไม่เกี่ยวกับคดีนี้ ซึ่งอาร์เธอร์แฮโรต่างหากที่เป็นจำเลย เราควรจะตัดสินจากตรงนั้น และเทพก็ได้บอกว่าอาร์เธอร์ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หลังจากนั้น อวตารของแฮทอร์ก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือกับพระเอก ซึ่งบอกว่าถ้าอยากหาพิกัดของสุสานของอามิดจงไปตามหาโลหินของเซนฟู ซึ่งพระเอกก็ได้ออกตามหาโลหินของเซนฟูแต่ก็หาไม่พบจนนางเอกต้องยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือของพระเอก และเขาทั้งสองก็ได้ไปหาโลหินของเซนฟู ไปอยู่ที่เพื่อนของนางเอกซึ่งเขาเป็นคนชอบเก็บของโบราณและพระเอกกับนางเอกก็ได้ปรับความเข้าใจกันบนเรือและหลังจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นบกและหันไปเห็นลูกน้องของแฮโรที่ได้ติดตามมา พวกเขาทั้งสองก็เลยรีบทำเวลารีบตรงเข้าไปหาเพื่อนของนางเอก และเขาก็ได้ไปอยู่ที่ลาน ลานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่เพื่อนของนางเอกอยู่นั่นเอง เธอก็ได้บอกกับบอดี้การ์ดของเพื่อนของนางเอกว่าฉันมาหามองเซียมองกาด และเขาก็ได้บอกว่าเดี๋ยวมองเซียจะลงมาต้อนรับเอง และเขาก็ได้พบกันโดยนางเอกบอกว่าฉันอยากเห็นโลงหินของเซนฟูที่นายเก็บไว้เขาก็เลยให้นางเอกเข้าไปดู แต่แล้วพระเอกกับนางเอกก็ถอดรหัสไม่ได้ ซึ่งมีคนเดียวที่ถอดรหัสได้คือสตีเวนแกรนท์ มาร์คสเปกเตอร์ก็เลยให้สตีเวนเข้ามาช่วยในการถอดรหัสครั้งนี้ เขาก็ได้บอกกับนางเอกบอกว่าให้ถ่วงเวลาให้หน่อยฉันกับสตีเวนจะช่วยกันถอดรหัสสตีเวนก็ได้ช่วยมาร์คในการถอดรหัสต่างๆนานาโดยการพับแผ่นกระดาษให้เป็นรูปดาวและหลังจากนั้นก่อนที่พวกเขาจะทำสำเร็จนั่นเอง ก็ได้มีบริการของมองเซียมองกาดได้เข้ามาหาพระเอกและได้บอกว่าพวกนายจะทำอะไรนะ และพวกเขา ก็ได้บอกว่าเราหยุดการทำลายล้างโลกของแฮโรและทันใดนั้นเองแฮโรก็ได้เดินเข้ามาและแฮโรก็ได้บอกว่าเราอยากเห็นอำนาจเทพอย่างแท้จริงหรือเปล่าล่ะ ฉันจะแสดงให้นายเห็นเอง และเขาก็ได้ใช้ไม้เท้าในการทำลายโลงหินที่บอกพิกัดของอามิด ในทันใดนั้นเอง มาร์คก็ได้สวมชุดและได้ออกมาช่วยเหลือนางเอก เขาได้ต่อสู้กับลูกน้องของมองกาด ต่อสู้ไปต่อสู้แล้วต่อสู้อีก และในตอนนั้นนางเอกก็ได้เข้าไปหยิบชิ้นส่วนที่เหลือจากการทำลายของแฮโร และพวกเขาก็ได้ช่วยกันฝ่าฟันจนได้ของที่ช่วยบอกพิกัดของอามิดมาจนได้ และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้หนีออกมาจากที่ของมองเซียมองกาดพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่ทะเลทรายเพื่อตามหาสุสานของอามิด ในตอนแรกพวกเขาไม่สามารถตอบปริศนาได้ จนลีลาบอกมาร์กว่ามาร์คให้สตีเวนช่วยเถอะและมาร์คก็ยอมทำตามนั้นถึงจะไม่เต็มใจก็ตามและสตีเวนก็ได้ต่อแผนที่ที่บอกสุสานของอามิดได้สำเร็จแต่เขาก็บอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะดวงดาวบนท้องฟ้าในตอนนี้มันไม่ใช่เหมือน 2,000 ปีก่อนที่เขาได้ลงพิกัดสุสานของอามิดไว้และคอนชูก็ได้บอกว่า ฉันสามารถทำได้โดยการเปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นเหมือนใน 2,000 ปีก่อนและการกระทำในครั้งนี้จะทำให้คอนชูถูกจองจำในศิลาและเขาก็ได้บอกสตีเวนว่าถ้าข้าถูกจองจำบอกมาร์คให้มาช่วยข้าด้วยและสตีเวนก็ได้สลบไปและฉากก็ได้ตัดมาที่แฮโรเดินคู่กับเทพองค์หนึ่งเขาก็ได้บอกว่าคอนชูบีบให้เราทำและแฮโรก็ได้สะใจเป็นอย่างมากที่คอนชูถูกจองจำในศิลา